สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมนายพงศธรวงศ์ที
ผมนายนนทกรแย้มทอง
และอาจารย์ที่ปรึกษานางสาวธาทิพย์แมลงพันธ์และอาจารย์ที่ปรึกษาพิเศษ รองศาสตราจารย์ดรสิงโตสกุลเขตฤทัย โดยวันนี้ครับเราจะมานำเสนอโครงงานเรื่องการพัฒนาคุณสมบัติการใช้งานของเส้นใยไผ่ที่เคลือบด้วยอนุภาคนาโนซิงค์ออกไซด์ที่สังเคราะห์จากเทคโนโลยีสีเขียวครับ โดยโครงงานของเรานะครับจะเริ่มจากที่เรามีปัญหาเรื่องของการสวมใส่เสื้อผ้าครับผมโดยในปัจจุบันครับเสื้อผ้าส่วนใหญ่นิยมใช้เป็นผ้าถักทอใยสังเคราะห์หรือเป็นผ้าถักทอจากธรรมชาติครับทางเราจะเลือกนำผ้าใยไผ่ครับเนื่องด้วยว่าผ้าใยไผ่ครับมีสมบัติที่ต้านทานเชื้อแบคทีเรียและมีความนุ่มสบายกับผู้สวมใส่และอีกทั้งยังมีการ เคลือบด้วยอนุภาคนาโนซิงค์ออกไซด์ครับที่มีคุณสมบัติในการต้านเชื้อแบคทีเรียและมีการต้านรังสี ยู วี ซึ่งเหมาะสมกับการสวมใส่ซึ่งทั้งหมดนี้ที่กล่าวมานี้ได้ทำการลดแบคทีเรียที่เกิดความอับชื้นบนผ้าครับผมเพราะว่าเมื่อเกิดการอับชื้นนะครับทำให้เกิดอาการระคายเคืองหรือแพ้ได้ ดังนั้นโครงงานเราจึงมีการพัฒนาตัวผ้าเส้นใยไผ่ครับ โดยทำการเคลือบอนุภาคนาโนซิงค์ออกไซด์ด้วยการ pad dry cure จากนั้นทำการทดสอบโดยการเลี้ยงเชื้อเพื่อหาดูว่าแบคทีเรียเราสามารถต้านทานได้จริงหรือไม่ครับ
ครับส่วนวัตถุประสงค์ของโครงงานเรานะครับจะมี สอง ข้อนะครับ ก็คือเพื่อศึกษาประสิทธิภาพในการยับยั้งแบคทีเรียที่เกิดขึ้นบนเนื้อผ้าครับ โดยใช้เส้นใยครับ แล้วก็อนุภาคของนาโนซิงค์ออกไซด์ครับสองก็คือเพื่อพัฒนาเนื้อผ้าจากเส้นใยครับที่เสริมด้วยอนุภาคนาโนซิงค์ออกไซด์ครับที่สามารถ ยับยั้งแบคทีเรียครับแล้วก็ลดความอับชื้นบนเนื้อผ้าได้ครับ ต่อมาเป็นการ เตรียมสารสกัดจากเปลือกมังคุดครับ ก็คือเราจะนำเปลือกมังคุดครับมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆครับ แล้วนำไปอบแห้งครับ หลังจากนั้นเราจะเอามาบ่มด้วยเอทานอล เป็นปริมาณ หนึ่งร้อยมิลลิลิตรครับ จะเป็นแบ่งเป็นสองบีกเกอร์ครับ หลังจากนั้นเราก็จะได้สารสกัดจากเปลือกมังคุดมาครับ ต่อมาเราจะเติมสารตั้งต้นครับ ซึ่งเราจะแบ่งออกเป็นสองการทดลองครับ ซึ่งจะมีซิงค์อะซิเตตกับซิงค์ซัลเฟตครับ แล้วก็เราจะทำการ stir ไปด้วยครับ แล้วก็ หลังจากนั้นเราจะเติมโซเดียมไฮดรอกไซด์ครับ แล้วก็เราจะได้ตัวของอนุภาคนาโนซิงค์ออกไซด์ครับในรูปแบบของตะกอนอยู่ครับ ต่อมาเราจะนำมากรองด้วยเครื่องกรองสุญญากาศครับ เราจะได้ออกมาเป็นเอ่อตัวของอนุภาคนาโนนาโนซิงค์ออกไซด์ครับ จะออกมาเป็นเอ่อเกล็ดเล็กๆครับ ซึ่งอยู่บนเอ่อแผ่นกรองครับ หลังจากนั้นเราก็จะเอาขูดของตัวของอนุภาคครับออกมาเผาเป็นเวลาสี่ชั่วโมงครับ เพื่อจะได้สารที่บริสุทธิ์บริสุทธิ์ครับ ต่อมา
ต่อมาจะเป็นเรื่องของผลการสังเคราะห์นาโนซิงค์ออกไซด์ด้วยเทคโนโลยีสีเขียวนะครับ โดยจากรหัสตัวอย่าง เอ ศูนย์ หนึ่ง เอ ศูนย์ หนึ่ง นะครับ โดย เอ ศูนย์ หนึ่ง นะครับจะมีสารตั้งต้นเป็นซิงค์อะซิเตตส่วน เอ ศูนย์ หนึ่ง จะเป็นซิงค์ซัลเฟตครับ โดยปริมาณหลังการเผาจะแตกต่างกันอย่างชัดเจน โดย เอ ศูนย์ หนึ่ง ครับจะได้ปริมาณที่ ศูนย์จุดศูนย์สี่สามแปด กรัม ส่วน เอ ศูนย์ หนึ่ง จะได้ปริมาณที่ ศูนย์จุดศูนย์สามสี่ กรัมครับ แล้วก็สีของแต่ละรหัสตัวอย่างมีความแตกต่างกัน เอ ศูนย์ หนึ่ง จะเป็นลักษณะของสีเทาอ่อนและ เอ ศูนย์ หนึ่ง เป็นลักษณะผงสีเหลืองเทาครับ ทางเราจึงเลือกใช้รหัสตัวอย่าง เอ ศูนย์ หนึ่ง ครับ เพราะว่าลักษณะของสีตัวอย่างครับมีความใกล้เคียงกับลักษณะของอนุภาคนาโนซิงค์ออกไซด์ที่ถูกต้องตามหลักเคมีครับ ต่อมาจะเป็นการเคลือบอนุภาคนาโนซิงค์ออกไซด์ด้วยวิธี pad dry cure ครับโดยจะมีลักษณะของวิธี padding drying และ curing ครับ โดยอันดับแรกครับเราทำการเตรียมเนื้อผ้าจากเส้นใยไผ่ให้สะอาดก่อนนะครับ โดยทำการนำเส้นใยไผ่ครับมาทำการตัดแล้วก็แช่ในสารละลายบีกเกอร์ทั้งสามชนิดได้แก่อะซิโตนน้ำกลั่นและเอทานอลครับ โดยอันดับแรกจะทำการเริ่มจุ่มที่อะซิโตนก่อน หลังจากนั้นทำการ จุ่มในเครื่องอัลตราโซนิกบาธเป็นเวลาสามนาที เมื่อทำเมื่อจุ่มเสร็จแล้วทำการตากให้แห้งแล้วก็ทำการเปลี่ยนสารละลายไปเรื่อยๆจนครบทั้งสามชนิดครับ โดยต่อมาครับจะทำการเตรียมอนุภาคนาโนซิงค์ออกไซด์สำหรับการเคลือบครับ โดยจะนำผ้าที่ได้นะครับมาทำการจุ่มลงใน พี วี เอ หรือว่า Polyvinyl Alcohol ทั้งหมดสิบกรัม ซึ่งละลายน้ำใน หนึ่งร้อยมิลลิลิตรครับ และทำการต้มและ stir ไปเลยครับ จากนั้นเมื่อได้ที่แล้วหรือว่าจนเดือดแล้วเราทำการนำใส่ ตัวอนุภาคนาโนซิงค์ออกไซด์ที่เราได้นะครับทำการใส่เรื่อยๆและทำการคนลงไปเรื่อยๆครับ จนผ้าที่เราผ่านการเคลือบนะครับ มีการเคลือบทั้งหมดสองฝั่งเลยครับผม ต่อมาจะเป็นขั้นตอนของ Pad Dry Kill ครับ โดยวิธี pad นะครับ โดยเราจะนำผ้าที่ได้ครับมาทำการบีบอัดแล้วก็รีดให้สารของเราครับเคลือบติดแน่นให้อยู่ในผ้ามากที่สุด ต่อมาจะเป็นวิธีการ dry ครับ โดยจะนำผ้าที่ได้ครับมาทำการอบในตู้อบลมร้อนเป็นเวลา สิบนาทีด้วยอุณหภูมิ หนึ่งร้อย องศาเซลเซียสครับ ต่อมาเป็นวิธีการ kill ครับ โดยทำการ อบในตู้อบลมร้อนอีกครั้งในอุณหภูมิที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศาเป็นเวลา สิบ นาทีครับ นี่จะเป็นลักษณะเนื้อผ้าที่ผ่านการเคลือบด้วยอนุภาคนาโนซิงค์ออกไซด์ครับ โดยลักษณะที่เห็นได้ชัดเลยก็คือมีลักษณะที่เรียบและลื่น แล้วก็มีความแข็งกระด้างเล็กน้อย ก็มีสัมผัสที่ไม่เหมือนกันในแต่ละด้าน แล้วก็บางครั้งก็จะมีขุยผ้าติดอยู่บนเนื้อผ้าครับ
ต่อมาครับจะเป็นการทดสอบประสิทธิภาพของเนื้อผ้าจากเส้นใยไผ่ครับที่เคลือบด้วยอนุภาคนาโนซิงค์ออกไซด์ครับโดยเราจะทดสอบทั้งค่า พี เอช ค่าความคงทนต่อการซักล้าง แล้วก็การต้านทานแบคทีเรียที่ก่อให้เกิดความอับชื้นครับและสุดท้ายจะเป็นการทดสอบ ค่าสัณฐานของเนื้อผ้าครับ นี่จะเป็นการทดสอบลักษณะสัณฐานของเนื้อผ้าครับ
นี่เป็นค่า พี เอช ของสารละลายที่ผ่านการแช่ผ้าด้วยผ้าที่ของมีการเคลือบอนุภาคนาโนซิงค์ออกไซด์ครับ โดยจะอยู่ในค่าช่วง แปดจุดแปด ครับ ซึ่งมีลักษณะเป็นด่างอ่อนๆ ซึ่งในสภาวะนี้ครับสามารถทำให้แบคทีเรียไม่สามารถเจริญเติบโต แล้วก็ไม่เกิดการระคายเคืองไม่เกิดการสวมใส่ด้วยครับ ต่อมาครับจะเป็นค่าความทนต่อความซักล้างหรือว่าค่า Wash Fitness ดับเบิลยู เอฟ นะครับ โดยเราทำการทดสอบทั้งหมด สาม ครั้ง ก็คือครั้งที่ หนึ่ง ครั้งที่ ห้า ครั้งที่ สิบ โดยค่า ดับเบิลยู เอฟ นะครับมีการลดลงเรื่อยๆ แต่ว่า จะมีลักษณะของสีที่เปลี่ยนแปลงไป แล้วก็โครงสร้างผ้ายังคงทนทาน แต่ทางกลับกันอนุภาคนาโนซิงค์ออกไซด์ของเราครับยัง คงทนได้เพียงแค่เล็กน้อยครับผม นี่จะเป็นรูปของ การทดสอบค่า ดับเบิลยู เอฟ นะครับ และอย่างสุดท้ายจะเป็นการทดสอบประสิทธิภาพการฆ่าเชื้อแบคทีเรียด้วยวิธี diffusion ก็คือจะทำการนำแบคทีเรียทั้งหมด สองชนิดครับที่สามารถก่อโรคบนผิวหนังเราได้แก่เชื้อแกรมบวกหรือว่า Staphylococcus aureus ซึ่งมีลักษณะเส้นผ่าศูนย์กลางโซนยับยั้งที่ ห้าจุดสองสอง มิลลิเมตร และอีกเชื้อหนึ่งครับเชื้อแกรมลบได้แก่ อีโคไล ซึ่งมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางโซนยับยั้ง หนึ่งจุดสี่สี่ มิลลิเมตร ซึ่งแสดงให้เห็นว่าลักษณะเส้นผ่าศูนย์กลางของโซนยับยั้งนะครับซึ่งมีขนาดที่พอสมควรซึ่งแสดงว่าเนื้อผ้าของเราครับสามารถที่ทำการยับยั้งเชื้อแบคทีเรียได้จริงครับ โดยสรุปของการทดลองทั้งหมดทั้งสี่ด้านนะครับ ซึ่งในแต่ละด้านเขาสามารถสังเกตทำให้เราสังเกตได้ว่า ตัวเส้นใยไผ่ครับที่ผ่านการเคลือบด้วยอนุภาคซิงค์ออกไซด์ยังคงต้องมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องแต่ในทางกลับกันในสายเบื้องต้น มีค่า พี เอช ที่เหมาะสมต่อการสวมใส่ มีค่าความคงทนต่อการซักล้างที่ยังอยู่ในระดับที่พอดี และมีลักษณะสัณฐานที่พบว่าเอ่ออนุภาคนาโนซิงค์ออกไซด์ของเรานะครับยังมีการคงติด ยังมีคงมีการคงติดอยู่เล็กน้อยครับ แล้วก็การฆ่าเชื้อแบคทีเรียที่ยังสามารถ ทำประสิทธิภาพได้ดีครับ ดังนั้นในอนาคตผู้พัฒนาจึงหวังว่าจะนำผ้าเส้นใยไผ่ที่ผ่านการเคลือบอนุภาคนาโนซิงค์ออกไซด์ไปทำการพัฒนาให้สามารถใช้งานได้จริง และสามารถเพิ่มประสิทธิภาพต่อผู้สวมใส่ได้จริงครับผม บรรณานุกรมครับ ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ
ครับ